สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดและวันว่างนะครับผมเลยพามาดูนะครับ ปืนดีราคามิตรภาพนะครับ เป็นตัวนี้ <laughs> Smith and Wesson M and P สิบห้าขีดยี่สิบสอง ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ หรือว่าลูกกดลูกดกนี่เองนะครับ ตัวนี้นะครับลำกล้องโดยประมาณนะ สิบหก นิ้วยาวรวมก็ประมาณ สามสิบสี่ นิ้ว โครงปืนโดยส่วนใหญ่จะเป็นโพลิเมอร์นะครับผมก่อนอื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัย <laughs> เอาแม็กออกก่อนฮะ ตัวนี้ก็คือเขาจะมีอุปกรณ์มาให้เยอะนะครับ ด้านหลังก็จะมีศูนย์แบบพับได้นะฮะ ด้านหน้าก็มีเหมือนกัน มีมาให้สองตัว หน้าหลังพับได้ ไม่ใช้ก็พับไป นะครับ แล้วมีรางสำหรับติดกล้อง ติดอ่า red dot ติดไฟฉายแล้วแต่สะดวก ถ้าไฟฉายต้องซื้ออะแดปเตอร์มาใส่ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นปลอกลดแสง นะฮะ ใส่มาเท่ๆเหมือน เอ็ม สิบหก เลย พันท้ายยืดหดได้นะครับ ก็คือให้มันเหมาะกับสรีระของแต่ละคน ออกแบบมาดีแล้วล่ะ ทรง m4 เนี่ยสวยงามนะครับผม ส่วนด้านซ้ายด้านซ้ายของโครงปืนเนี่ยจะเป็น safe นะครับ safe กับตัว รถสไลด์ก็คือจะมีอยู่สองตัวด้านด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาเขาก็จะเป็นตัวปลดแม็ก อันนี้เป็นตัวขึ้นลำนะครับ ก็คือสปริงก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายพอประมาณนะครับ ก็เคลียร์ดูว่ามีลูกกระสุนหรือเปล่านะครับ ผมว่ามันออกแบบดีนะครับ คุณภาพใช้ได้นะครับ เหมาะกับราคา m&p สิบห้าขีดยี่สิบสอง นะครับ สวยงาม ทรงทรงเนี่ยจับกระชับมือเลยล่ะนะ วัสดุก็โอเคนะครับ แต่ว่าโพลิเมอร์ก็ต้องใช้เวลาใช้มีวิธีในการดูแลที่แตกต่างออกไปนะครับ ทุกอย่างออกแบบลงตัวงานประณีตมากนะครับผม ตัวนี้เนี่ยพันท้ายสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ไม่ว่าจะเป็น สายสะพายแบบจุดเดียวก็ได้อะไรก็ได้ใส่ได้เยอะนะครับ ก็ อย่างที่บอกฮะอุปกรณ์แต่งค่อนข้างจะเยอะปืนตลาดนะครับ คุณภาพกับราคาเหมาะกันนะครับ มีเบาะแม็กมาให้เล็กน้อยนะครับ ด้ามแบบกลวงเพื่อลดน้ำหนัก ผมว่าโอเคเลยล่ะนะครับ แมกกาซีนนะครับ ตัวนี้นะครับ จุได้ประมาณ ยี่สิบห้า นัด คือสองแม็กหมดกล่องอะ <laughs> ราคาก็คือคนที่เล่นปืนรู้อยู่แล้วนะครับ ราคาไม่ได้โหดร้ายมากนะครับ อย่างที่บอกใกล้เคียงกับปืนลูกกรดทั่วไปนะฮะ ไม่ได้แพงมาก วันนี้ลูกกระสุนที่ใช้นะครับ จะเป็นของ Armscor นะครับ คือยิง อ่ายิงดูกลุ่มเล่นๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เน้นปั้น X ก็ใช้ตัวนี้ก็ยิงเล่นก็พอแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับผม ไปเลยครับผม อ่ะก่อนอื่นนะครับ ก็ลองบรรจุกระสุนกันก่อนนะครับ แม็กแรกเอาแค่สิบนัดพอ <laughs> เรียกน้ำย่อยกันนะ เดี๋ยวหลังๆค่อยลวนกระหน่ำซัมเมอร์นะฮะ วิธีการใส่กระสุนนะครับ ก็คือเขาจะมีตุ่มให้เลื่อนนะฮะค่อยๆเลื่อนลงให้มันสอดคล้องกับการที่เราบรรจุกระสุนเข้าไปนะครับ ถ้ากดลงเยอะเกินมันก็จะติดขัดนิดหน่อยคือพอประมาณนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่ามันบรรจุกระสุนง่าย แล้วแม็กค่อนข้างจะใหญ่ ไม่เหมือนไม่เหมือนบางรุ่นที่แบบ แม็กพอดีกับลูกกระสุนเลยมันเล็ก มันมันเขาเรียกอะไรนะ จับแล้วมันโหวงเหวง <laughs> ภาษาบ้านๆเลยกัน ตัวนี้พอดี อ่ะ เดี๋ยวลองยิงกันเลยครับผม